ข้าเจ้าอยากเป็นนักขายที่ดีหูเพียงสิ่งเดียวนี้เจ้าขายดีแน่นอนเมืนน่อนข้าพเจ้าได้มาอ่านปึ่มเขียนว่าคัมพีสุดยอดนักขายเขียนโดยอาจารย์กาดแก้วธรรมวงวงนักเขียนที่มีสูสียงและแดดหลายรางวัลทางด้านการเขียนเวลาข้าพเจ้าอ่านในหลายปัจญ,ญัและทฤษฎีการขายนีมีข้อขอนึงทีข้าพเจ้าประทับใจ และหูซึกว่าถือกับชีวิตรตนเองที่เห,หตุให้ตัวเองก็จินใจซื่อเครื่องและบดซื่อเครื่องย่อนเพียงสิ่งเดียวนี่จะอยู่หูบอว่าสิ่งนั้นไม่หยกักก่อนจะบอกคอยมีเรื่องจะมาเล่าให้ฟังเมื่อนึ่งข่ ไปตลาดที่จะสื่อเสือเมื่อเขาไปหาดแล้วข่อยกอสนใจสนใจสีเสือตัวนั้นเวลาข่อยท้ามาสนใจแล้วแบบนี้มีขนาดแอลบรเจะาข้องหานหัวให้จังไดสงสัยเรากำลังเบิ่งติกตอกหรือเบิ่ง y ยูทูบ e แล้วก้มลินโทรศัพท์เซยเอาสะบบานิฟสูยางเมามัมน ปกระทำตัวที่สองมีเสือแบบนี้ขนาดแอลบอแล้วก็ก้มหิีโทรโัพท์เสยอ,อยู่คอยกระเลยยางนี้จากหา่านนะแล้วคอยยางไปอีกห่านหนึ่งมีผู้ยิ่งสซเสืองามยืนถ่ายิ้มหักคอยแล้วคอยขาไปเห็นเสือตัวนั้นเห็นแล้วคอยกระยางเข้าไปคอยทมเอามีเสือขนาดแอวบอผู้ยิ่งคนนั้นกับพลซอกมาหายซอกมหาห้แล้วก็หายคอยล่อง เอาแวนมาให้คอยเบิงมีสําคัญบุค,คลิกแล้วหนาเสือถือหลายฉะนั้นข้าพเจ้าจะบอกทานหนึ่งอย่างา้าเจ้าเฮ็ดได้นี่นะจะเป็นนักขายที่ดีแน่นอนจากผืบร่ม,มนี่หนึ่งอย่างนั้นมันอย่างคือหนึ่งเจ้าต้องสร้างความพอทับใจให้ลูกค้าให้ได้ในตอนพบกันขังทวีตเจ้าจหู้บ่ว่า,วาลูกค้าจะพบเจ้าแล้วตัดสินใจจะสื่อเครื่องน้ำเจ้า ภายในเสี่ยววินาทีจะประทับใจในตัวเจา้าและวเหตุนใดจิงจะให้กระเจ้าประทับใจถ้าเจ้าจะให้ประทับใจหนึ่งการแต่งกายของเจา้าต้องดูดีหมายถึงว่าจังไดรบริเวณตรงส่เสือผ่ายิ่หหอราคาแพงหมายถึงเสือผ้ามีระเบียบวินยัยถ้าเอือนองยิ่งกวีผมวีสางท่าคิว้วแต่งหนาท่าซกและท่าหากไอ้นองไส้กระตัดผมตัดสางตัดคนดังแท้หนวด เห็ดให้ตัวเองสะอาดสะอาดและวิธีสร้างความประทัดใจตัวที่สองก็คือจะต้องมีห้อยยิ้มถึงนาจะเป็นนักขายห้อยยิ้มคือประตูหัวใจเปิดทับอีกฝ่ายถ้าเจ้าทรงห้อยยิ้มไปถึงเขาห้ย,ยิ้มตอบก็แล้วแต่ยิ้มไปโหลดและตัวที่สามคือว่าห้ยมั่นถึงใจลูกค่าเวลาลลกค้ายางมากนี่ เจ้าต้องแนมหาจุดเด่นของลูกค,ค้าแล้วท่วงจุดเด่นของขาจาให้ได้และในกรณีที่เจ้าจะไปขายเครื่องออนไลน์หรือจะไปพบลูกค,ค้าหรือจะไปเจรจาต่รลงให้เจ้าจื้อไหวเจ้าต้องเหตุการบานหาขอ้อหนึ่งซอกหูให้ได้ว่าลูกค,ค้าคนนั้นมักยังเป็นพิเศษ 2. สองซอกหูให้ได้ว่าลูกค,ค้าคนนั้นมีผลงานยังโดดเด่นผลงานทางด้านเบียดงานผลงานทางด้านของการผลงานทางด้านครอบครัวเขจาวเห็นยังประสบผลสำเร็จ และ 3. สอกหูกิจกรรมย่ามวางว่าลูกค้าคนนั้นย่ามวางเขาเจาเฮ็ดอีหยังลินกีลาถีบรถไปเที่ยวหรือไปติดดอกพีกไก่ซอกหูกิจกรรมย่ามวางซอกเห็ดอหยังซอกเพื่อจะเอาเลืองนั่นมาบ้าเวลาไปพบกับลูกค้าขังทับอีสบอปต้คล้ายเถืองร่วมให้มันถือใจก่อนและสเมื่อหูว่าเขาเจามาแก่แล้วให้เน้นย่ำเรื่องนั่น ว้าเรื่องนั่นหลายๆอย่าไปเว้าเรื่องอื่นและตัวที่หาคืออย่าเว้าในเรื่องที่เขาบ่มมักเด็ดขาดหรือเรื่องที่เขาปกปิดมาโดนเรื่องที่เขาบ่อยากเปิดเผยอย่าไปดึงมันขึ้นมาบุฮานว่าเว้าถือคอขอกินบทีเว้าบ่ถือคอขอสื่อกับบกขายหมายความว่าถ้าจะเว้าถือคอก็จะแล้วแพงเท่าได้ขจากระสือบางเท่าขจจาบ่ถามห่อราคาพอขจ้าประถับอกประถับใจในเจา ทั้งหมดนี้แม่อยู่ในปุ่มคัมพีสุดยอดหนักขายซึ่งอาจารย์กับแก้วได้เขียนนี่แบ่งออกเป็น 1. นงภาคที่หนึ่งความสําคัญของการเป็นหนักขายภาคที่สองพระเจ้าแห่งการขายแห่งญี่ปุ่นเราได้ยกเอาปัศญญาแล้วมารยาในการขายทฤษฎีการขายเทคนิคก,การขายภาคที่สนี่สุดยอดนักขายเบอร์หนึ่งของโลกเราได้ยกมาให้เบิ่ง การปิดการขายทางออนไลน์การตอบขอบคุมควนใบควรสาปันใดแล้วภาคทัดมาเมนการวิเคราะห์พฤติกรรมของลูกค้าในแต่แบบว่าควนรับเมอ่อแบบได้ตัวนี้คอยกํากักคือการมืออาชีมาบอสูฟังและตัวที่6กคือการหาลูกค้าใหม่และหา,าหลูกค้าเก่าตุกถ้าหาว่าคลิปนี้มีประโยชน์อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และทาหากว่าสนใจปุ่มคำพีสุดยอดน,นักขายฝากเบอร์ไว้อยู่กล่องลิงขอบใจหลาย